Okay. Yeah.
มาต่อกันหน้า เก้าสิบเก้า นะครับนะ Upbeat หก วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .หก ข้อที่ แปด นะครับ ให้ circle the correct word ให้วงกลมคำที่คำที่ถูกต้องนะครับ ระหว่าง A B C นั่นก็คือนะครับข้อหนึ่งนี้ขอให้ตอบคำว่า although เข้ามานำหน้า although และถึงแม้ว่านะครับ I normally enjoy detective story I found that one a bit predictable ถึงแม้ว่าโดยปกติแล้วฉันจะชอบหนังแนวนักสืบนะครับ แต่ฉันก็พบว่านะครับมันเป็นอะไรที่อ่าเป็นหนังที่ เป็นการ อ่าทายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับนะเป็นการเกี่ยวกับ อ่าการการอ่า เป็นการ เป็นการทายผลนะครับ เป็นการคาดการณ์เหตุการณ์ในข้างหน้านะครับ เป็นการเดาเหตุการณ์ นิดหน่อยอะไรประมาณนั้น ต่อไปข้อที่สองนะครับให้นักเรียนตอบ nor นะครับนะ ตอบ nor นั่นก็คือ neither ตามมาด้วย nor นะครับ Fiona speak neither Spanish nor French นั่นก็คือ Fiona นะครับไม่สามารถพูดได้ทั้งภาษาสเปนและภาษาฝรั่งเศสนะครับนะพูดไม่ได้นะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ That's very นะครับให้ตอบ คำว่า both นะครับ นั่นก็คือคุณพ่อนั้นได้อ่าน นะครับหนังสือพิมพ์ของ International นะครับก็คือ นานาชาตินะครับ and the sport section แล้วก็อ่านคอลัมน์นะครับกีฬาด้วยทั้งคู่เลย both นะครับแปลว่าทั้งคู่ ข้อที่สี่ครับ Dad doesn't want to move นะครับคุณพ่อไม่ต้องการที่จะย้าย ให้ตอบ although นะครับ although ถึงแม้กระนั้นก็ตาม his house was damaged บ้านของคุณพ่อก็ยังได้รับอันตราย by the earthquake earthquake ด้วยเหตุแผ่นดินไหว ให้ตอบ although ข้อที่ห้าครับผม he is a very talented actor เขาเป็นนักแสดงผู้ชายที่มีความสามารถมาก ให้ตอบ but นะครับ แต่ I don't think he is good enough to win the Oscar ฉันก็ไม่คิดนะครับว่าเขาจะได้รับรางวัลออสการ์ นะครับ ข้อที่หกครับ Andreas loves romantic films ให้ตอบ while นะครับ While Joe prefer thrillers นะในขณะที่แอนเดรียนั้นชอบหนังแนวโรแมนติก แต่โจนั้นจะชอบหนังแนวระทึกขวัญนะครับ while แปลว่าในขณะที่ ข้อที่เจ็ดนะครับ ให้ตอบ addition นะครับ In addition to แปลว่าเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ หรือรายละเอียดเพิ่มเติม Being an excellent journalist นะครับการที่จะเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่เก่งนั้น he is also a news reader เขาเป็นคนอ่านข่าวที่เก่งด้วยนะครับ ตอบ addition นะครับ ต่อไปข้อที่ แปด ครับ Which program do you want to watch คุณต้องการดูโปรแกรมแบบไหน There is ให้ตอบ either นะครับ either the news or documentary นะครับ มีทั้งโปรแกรมข่าวแล้วก็โปรแกรมสารคดีนะครับ ทั้งสองโปรแกรมเลย เธอชอบโปรแกรมไหน ข้อที่ เก้า ครับผม ให้เติม despite นะครับ despite ตัวนี้นะครับ แปลว่านอกเสียจากว่า the play excellent review นะครับ การวิจารณ์วิจารณ์ที่ดีนะครับของบทละครนี้ we didn't enjoy it very much นะครับ เราก็ยังไม่ชอบหนังเรื่องนี้เลยนะครับ หรือละครเรื่องนี้เลย ข้อที่สิบข้อสุดท้ายครับให้ตอบ also นะครับ นั่นคือ although she is best known for her role in the soap opera, she has also appeared in the some serious drama. ถึงแม้ว่านะครับหล่อนจะเป็นที่รู้จักกันดีนะครับนะในบทบาทของนักแสดงละครนะครับ แต่แม้กระนั้นหล่อนก็ยังไปปรากฏตัวนะครับนะในนครละครดราม่าซีเรียสอ่าซีเรียสนะครับอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ also โอเคนะครับ จบนะครับ ทีนี้ไปดู quantifier นะครับ ก็คือคำจำนวนนะครับคำบ่งบอกจำนวน ข้อ เก้า เอ เขาบอก underline the correct word in bold ให้วงกลมเออให้ขีดเส้นใต้นะครับคำตัวทึบที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งหนังสือก็ทำให้แล้วนะครับ ก็คือ the the film had both a star-studded cast and a very well written script ยังก็ยังเกี่ยวกับบทภาพยนตร์นะครับ เขาบอกว่าบทภาพยนตร์เรื่องนี้บทภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ มีทั้งดาราดังนะครับนะ star stud cast แปลว่าดาราดัง ร่วมแสดงและก็เป็นการเขียนบทนะครับที่ well written นะครับสคริปต์เขียนสคริปต์ได้อย่างดีมากๆ ดังนั้นข้อที่สองนี้นะครับผมนั่นก็คือ Claire นะครับ Sue and Carol all try to get tickets for the concert but ให้ตอบ none นะครับ none none of them has any luck แปลว่าทั้งแคลร์ทั้งโซและก็คาโรนั้นพยายามที่จะซื้อตั๋วนะครับ เพื่อไปชมคอนเสิร์ตแต่ทั้งหมดนะครับนะ none ก็คือทั้งหมดไม่มีใครเลยนะครับ none of them ที่โชคดีได้ซื้อตั๋วนะครับ คือซื้อไม่ทันนะครับนะ ต่อไปข้อ สาม นะครับผมให้ใช้ตอบว่า every นะครับ every footballer dreams of winning the World Cup นักฟุตบอลทุกๆคนนะครับนะมีความฝันที่จะได้แชมป์โลกนะครับนะ every นะครับ ตอบ every ข้อที่สี่ตอบ both นะครับ Both Adam and Joe work at the radio station as sound technicians ทั้งอดัมนะครับและโจทั้งคู่เลยนะครับ both ได้ทำงานที่สถานีวิทยุแห่งหนึ่งนะครับทำในแผนก Sound Technician นะครับ คือช่างเทคนิคระบบเสียง ข้อที่ ห้า นะครับ ให้ตอบ neither นะครับ Neither of the boys had seen that film yet นั่นก็คือผู้เด็กผู้ชายหลาย ๆ คนเหล่านั้นนะครับ ไม่มีใครสักคนเลยนะครับที่ has seen that film yet ที่ได้ดูหนังเรื่องนั้นมาก่อน ไม่มีเลย ไม่มีใครได้ดูมาก่อนเด็กเหล่านั้นนะครับ ตอบ neither ข้อที่หกนะครับ Paul goes to the bookstore ให้ตอบ every นะครับ every day พอนะครับได้ไปที่ร้านหนังสือทุกวันนะครับ every day ข้อเจ็ดนะครับ we could watch T V or we could play video games ให้ตอบ either นะครับ Either is fine with me คือพวกเราสามารถที่จะทั้งดูทีวี แล้วก็ทั้งเล่นวิดีโอเกมไปด้วยเลยทั้งทั้งสองแบบนั้นเป็นอะไรที่ดีสำหรับฉันมากนะ either ข้อที่แปดนะครับ ให้ตอบ all นะครับ A W L All of the people in the audience were clapping and cheering. All of the people ก็คือผู้คนทั้งหมดเหล่านั้น in the audience ในจำนวนผู้ชมนะครับ ผู้ชมผู้ดูทั้งหมดนั้นได้ปรบมือนะครับ แล้วก็ส่งเสียงเชียร์ ส่วนข้อที่เก้านะครับ ให้ตอบ each นะครับ E A C H each of his book has been bestseller หนังสือนะครับของเขาในแต่ละเล่มนะครับนะนั้นได้เป็นหนังสือที่ขายดีมากๆนะครับ bestseller และข้อที่ สิบ ข้อสุดท้ายนะครับผม I was surprised that none นะครับนะ none of the major newspaper reported the story ฉันแปลกใจมากๆนะครับ เพราะว่าไม่มีหนังสือพิมพ์ฉบับหลักฉบับไหนเลยนะครับ ที่รายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องนั้น ให้ตอบ none นะครับ โอเคนะครับ ไปต่อข้อ B ข้อ B ก็บอกว่า look at the picture นักเรียนดูภาพนะครับ then และแล้วให้ make up sentence ให้แต่งประโยคโดย using appropriate quantifier quantifier ให้ใช้นะครับคำแสดงจำนวนที่เหมาะสม and the prompt และก็แม่บทนะครับ as in example ตามตัวอย่าง นั่นก็คือหนังเกี่ยวกับตลกนะครับ comedy หนังแนววิทยาศาสตร์ science fiction หนังหนังแนวตื่นเต้นนะครับ exciting หนังแนวระทึกขวัญ thriller หนังแนว special effect นะครับ หนังอ่า character นะครับ คือบุคลิกหรือตัวละครนะครับ romantic หนังแนว romantic และก็หนัง animation นะครับ animation ก็มีหนังอยู่ A B C D E F นะครับนักเรียนตอบว่าหนัง หก เรื่องนี้เป็นหนังแนวไหนบ้าง นั่นคือ both D and E are science fiction film นะครับ ทั้งหนังในภาพ D และก็ภาพ E นั้นเป็นหนังแนววิทยาศาสตร์ Neither B nor C are comedy ครับ นั่นก็คือทั้งหนังในโปสเตอร์ B แล้วก็โปสเตอร์ C นั้นไม่ใช่หนังแนวตลกนะครับนะ หรือ both B and E have exciting story นะครับ หนังในโปสเตอร์ B และ E นั้นเป็นหนังแนวตื่นเต้น Both D and E นะครับ หนังในโปสเตอร์ D และ E นั้น have great special effect เป็นหนังที่มี special effect ดีมากๆ None of the film is in the thriller นะครับ ไม่มีหนังเรื่องไหนเลยทั้งหมดนี้ที่เป็นหนังแนวระทึกขวัญ All of the film have interesting character หนังทุกเรื่องนั้นนะครับนะมีตัวละครที่น่าสนใจมากๆ Neither A or A nor F have romantic ending นะครับนะครับ ทั้งหนังในโปสเตอร์ A และโปสเตอร์ F นั้นเป็นหนังที่ตอนจบนั้นไม่โรแมนติกเอาเสียเลย A is both an animated film and a comedy หนังในคอลัมน์ A ในภาพ A นั้นนะครับ เป็นหนังทั้งเป็นแนวแอนิเมชันและก็เป็นแนวตลกไปด้วยทั้งสองแนวเลย both คุณครูลืมใส่สีให้นะครับนะความจริง เดี๋ยวใส่สีนิดหน่อย นั่นก็คือใช้คำ quantifier นะครับมาเน้นนะครับ ก็คือใช้คำว่า both นะครับ ใช้คำว่า both ใช้คำว่า none of นะครับ ใช้คำว่า all นะครับ all หรือ all of ใช้คำว่า neither นะครับ ใช้คำว่า both นะครับนะ เป็นคำ quantifier นะครับ เป็นคำบอกจำนวนนะครับ โอเคครับ ไปต่อเลยนะ รวดเร็วเลยนะครับ ต่อไปเป็นคำ preposition นะครับ เป็นคำบุพบท นั่นก็คือ fill in the correct preposition นะครับ ให้เติมคำ preposition ที่ถูกต้องลงไป ข้อที่หนึ่งเขาเติมมาให้แล้ว ซึ่งแปลว่านะครับ the ticket can be used on all buses and trains in the city center and is valid for one week. ซึ่งแปลว่าตั๋วเหล่านี้นะครับนะถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์เป็น passive voice นะครับ แปลว่าสามารถถูกใช้กับรถโดยสารนะครับได้ทุกคัน และก็รถไฟด้วยนะครับนะในใจกลางเมือง และก็จะมีอายุได้ถึงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้น ให้ใช้คำว่า for เป็น preposition ต่อไปข้อที่สองครับ Paul waste money พอได้เสียเงินไปเป็นจำนวนมากนะครับใน on นะครับในเรียนใส่คำว่า on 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 clothes and shoes นะครับในการไปเลือกซื้อเสื้อผ้าและรองเท้า ข้อที่สามครับ I didn't vote ให้ใช้คำว่า for นะครับ F O R I didn't vote for him in the last election, but I actually think he is done a good job. ฉันไม่เลือกนะครับเขานะครับนะ vote for นะใช้ for ฉันไม่เลือกเขานะครับนะในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดแต่ฉันก็คิดว่าเขาคงจะทำได้ดีแล้วนะครับนะ He had done a good job เนี่ยข้อที่สี่ครับ The film was definitely worthy ให้ตอบ of นะครับ O F of of all the award that it won ฉันคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นนะครับ เป็นภาพยนตร์ที่มีค่าอย่างแน่นอนนะครับ กับรางวัลที่เขาได้ชนะมานะครับ หรือที่เขาได้รับมานะครับนะ ให้ใช้ of นะครับ O F of ข้อที่ห้าครับผม you shouldn't worry ให้ตอบ about นะครับ A B O U T things so much นั่นก็คือคุณไม่ควรที่จะไปกังวลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ให้มากมายนะครับนะอย่าไปกังวล แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ he couldn't get used to นะครับ ตรงนี้ใส่ T O to นะครับ working at the station นะครับ get used to นะครับ กับ used to เฉยๆ ต่างกันนะครับนะถ้า used to เฉยๆ แปลว่าเคย แต่ถ้า get used to แปลว่าเคยชินนะครับ เขาไม่เคยชินกับการทำงานที่สถานีนั้นเลยนะครับ couldn't get used to T O to โอเคนะครับ ต่อไปมาข้อ B ครับ fill in the missing preposition ให้เติมคำบุพบทที่หายไป then และแล้วให้ choose any five phrases ให้เลือกวลีห้าวลีนำมา make up sentences ให้นำมาแต่งประโยค นั่นก็คือ cheer ครับ cheer on ก็คืออ่าส่งใจเชียร์นะครับนะ หรือแสดงความยินดีนะครับเชียร์ให้ใช้ cheer on the feel นะครับความรู้สึกความรู้สึกให้ใช้ of นะครับนะ the feel of something ความรู้สึกในบางสิ่งบางอย่าง to read นะครับในการอ่านให้ใส่คำว่า on นะครับ read on a computer screen ก็คืออ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ to think นะครับให้ใช้ about นะครับนะ A B O U T คิดเกี่ยวกับนะครับบางสิ่งบางอย่าง to show interest นะครับแสดงความสนใจให้ใส่ in นะครับ in in something ในบางสิ่งบางอย่าง capable นะครับมีความสามารถให้ใช้ of นะครับ of something มีความสามารถในบางสิ่งบางอย่าง ข้อที่เจ็ดอ่า at least นะครับ ตรงนี้ใส่ at นะครับ at least ก็คืออย่างน้อยที่สุด lack นะครับขาดนะครับ lack of นะครับ of of lack of something ขาดบางสิ่งบางอย่างไป to exchange something นะครับในการแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะครับ ให้ใช้ for นะครับ แลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างสำหรับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ข้อ สิบ นะครับครู to cater ให้ใช้ for ก็ได้ใช้ to ก็ได้นะครับนะ F O R for หรือว่าใช้ to to cater for something ก็คือสามารถที่จะตอบสนองกับบางสิ่งบางอย่างได้นะครับคำว่า cater เนี่ยแปลว่าตอบสนองก็ได้นะครับนะ หรือสร้างความบันเทิงก็ก็ได้นะครับนะคำว่า cater เนี่ย โอเคครับ และนำมาแต่งประโยคนะครับห้าประโยคดังนี้นะครับ I don't like reading article on computer since I prefer to hold them in my hand. I don't like reading article and computer screen นะครับ ฉันไม่ชอบการอ่านเนื้อเรื่องนะครับ จากหน้าจอของคอมพิวเตอร์เลย I prefer to hold them in my hand นะครับ ฉันอยากจะเอาหนังสือมาถืออ่านในมือมากกว่า นะครับประมาณนั้น Sarah is thinking about นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้อง ใส่สีให้นิดหนึ่งนะครับนะ ก็คือ อ่า to hold นะครับนะ to hold them in นะครับ hold hold นะครับ ให้คู่กับ in hold in Sarah is thinking about นะครับ Sarah นั้นคิด นะครับ เกี่ยวกับนะครับ คิดให้ใช้คำว่า about study art การเรียนศิลปะ and design และการออกแบบ at the college ที่วิทยาลัย Young baby aren't capable of feeding themselves เด็กทารกตัวเล็กๆนะครับนะก็ยังไม่มีความสามารถในการกินอาหารด้วยตัวเองนะครับ ก็ให้ใช้คำว่า capable of There is a lack of sport facility at my school นะครับ ที่โรงเรียนของฉันนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านกีฬานั้นยังขาดอยู่นะครับนะ lack of แล้วก็ our public library cater for all age ห้องสมุด สาธารณะของโรงเรียนของฉันนั้นนะครับนะให้สิ่งบันเทิงนะครับสำหรับทุกๆอายุคนนะครับ cater for หรือว่าตอบสนองนะครับนะถึงไม่แปลว่าให้สิ่งบันเทิงก็คือตอบสนอง ให้กับ ทุกๆอายุคนนะครับ ทุกๆทุกๆเพศทุกๆวัยนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น all age ในที่นี่ โอเคนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้คำบุพบท ต่อท้ายคำกริยานั้นๆนะครับ ถ้า hold ก็ hold in thinking นะครับ think ก็ think about capable of นะครับ lack of แล้วก็ cater for โอเคครับ จบหน้าที่ เก้าสิบเก้า ไปต่อหน้า หนึ่งร้อย อีกสักหน้าหนึ่งนะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ